ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ส่งสิ่งของบรรณาการของเจ้ามา ข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง เจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าหัวหน้าวุอันดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
ส่งสิ่งของบรรณาการของเจ้ามา ข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง
ข้าจะเป็นที่ ข้าหัวหน้าวุอันดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
อาวุธเทพระเบิด
ใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น
ข้าจะไปทุบทะเลให้เรียบเลย
ข้าสนใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น
โชคหล่นทับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ข้าคือราชาปลาหมูยักษ์ สนใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น
โชคหล่นทับ
ข้าคือราชาปลาหมูยักษ์
ปลากระโห้สยามโชคดีมาถึงแล้ว
ราชาปลาหมูยักษ์ ก็จะตีเจ้า ของบรรณาการของเจ้ามา ข้าจะช่วยให้เจ้าหลง ข้าคือราชาปลาหมูยักษ์ ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดีเถอะ
ในที่สุดก็มีคน
ร่ำรวยที่สุด
เจ้า ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดีเถอะ
เอ๊ะนี่จะให้ข้าดูงั้นเหรอ <laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือราชาปลาหมึกยักษ์ ข้าคือราชาปลาหมึกยักษ์ ส่งสิ่งของบรรณาการของเจ้ามาข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง ส่งสิ่งของบรรณาการของเจ้ามาข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง
เดี๋ยวก่อนจะรู้ความร้ายกาจของข้า
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
ข้าคือราชาปลาหมึกยักษ์
ในที่สุด
ข้าคือราชาปลาหมึกยักษ์
โอ้ดูเหมือนว่าเจ้ายังมีความสามารถ รอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ในที่สุดก็มีคนเลิกเล่นข้าแล้ว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ก่อนฟังคำสั่งของข้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง รอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ร่ำรวยที่สุด
เอ๊ะทำให้ข้าอยู่กันเถอะ
บอกบรรณาการของเจ้ามาข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวัง ข้าสนใจนะเรื่องเงิน
ทะเลในวิ